บักลาจีขามกบ่อมาน้องเี้ยถอบ่อมาบักลาที่ะูประมาณเอกรบบักลาบักลาไม่เห็นนาสางมันจะเ่็นไม่จะเเดียวใส่ไม่เห็นเี่ยงยางเดียวบอมเรียนก่อนยืเงี้เก็บเอาให้เมียอันี้ียังกับสามกันเสีบเสียกัวัน่งกันต้องปรึกษากันก่อนน้องเียพักนที่ยางกับาวกับเ้อมันถือใจกัน

我。